สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแย่แล้วโควิดกำลังกลับมาคาดป่วยพุ่งหมอแนะมีอาการระบบทางเดินหายใจให้ตรวจเมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนนายแพทย์จักรรัตน์พิทยาวงศ์อานนท์ผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขกล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยว่าขณะนี้มีจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลมากขึ้นเฉลี่ยสัปดาห์ละ 200-300 รายโดยเป็นการเพิ่มขึ้นที่ยังไม่ถือว่าสูงมากผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่เป็นคนไทยเพราะชาวต่างชาติในประเทศไทยเมื่อป่วยไม่มากก็จะไม่เข้าพบแพทย์แล้วมองว่าที่จำนวนผู้ป่วยติดเชื้อโควิดรายงานในระบบเพิ่มขึ้นไม่มากอาจเกิดจากหลายคนคิดว่าตัวเองเป็นไข้หวัดใหญ่ทั่วไปเพราะอาการใกล้เคียงกันจึงไม่ได้ตรวจหาเชื้อโควิด -19 แล้วอย่างไรก็ตามเมื่อดูจากอัตราการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่ก็พบว่ายังคงสูงอยู่ทั้งที่ช่วงนี้ควรจะต้องลดลงแล้วฉะนั้นคนที่มีอาการระบบทางเดินหายใจก็ขอให้ตรวจหาเชื้อด้วย ATK ดูก่อนเพื่อให้การรักษาตรงตามโรคที่เป็นนายแพทย์จักรรัตน์กล่าวผู้สื่อข่าวถามว่า2เดือนสุดท้ายของปีจะเป็นฤดูแห่งการท่องเที่ยวหรือตั้งวงสังสรรค์มีการคาดการณ์สถานการณ์อย่างไรนายแพทย์จักรรัตน์กล่าวว่าโรคโควิด -19 จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเพราะมีกิจกรรมเยอะผู้คนไปมาหาสู่กันส่วนใหญ่ไข้หวัดจะเริ่มลดลงบ้างแต่อาจจะยังคงทอดเวลายาวนานออกไปเมื่อถามว่าขณะนี้มีการจำหน่ายชุดตรวจหาเชื้อด้วยตนเองที่สามารถระบุได้ทั้งการตรวจเชื้อโควิด -19 และไข้หวัดใหญ่ในชุดเดียวกันนายแพทย์จักรรัตน์กล่าวว่าชุดตรวจหาเชื้อต่างๆด้วยตนเองในปัจจุบันสามารถทำได้ในคราวเดียวแต่ที่ต้องย้ำคือชุดตรวจเหล่านั้นจะต้องได้รับการขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอย่างถูกต้องซึ่งการตรวจ1ครั้งแล้วทราบเชื้อหลายโรคก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งประหยัดเวลาและประหยัดทรัพยากรขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ